ทดสอบยกก่อนส่งงานนะครับ ที่หนีบสามชั้นแบบยางหนา วันนี้มาสองตัวครับ มาสี่ชั้นหนึ่งตัวสามชั้นหนึ่งตัวนะครับ งานตัวนี้จะส่งร้านวิสิตโฮมมาร์ทอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ส่วนตัวนี้จะไปยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษครับ มาถ่ายคลิปพร้อมกัน เราจะถ่ายคลิปทดสอบยกแล้วก็ส่งงานส่งคลิปให้ลูกค้าก่อนส่งงานนะครับ เพื่อเป็นหลักฐานว่างานเราใช้ได้จริงทุกเจ้านะครับ ตัวนี้เป็นสามชั้นแบบยางหนานะครับสามชั้นเราจะมี ยางหนีบแบบ สองด้านแบบบางกับแบบหนานะครับ ลอยแล้วนะครับ ดูขยมนะครับ เดี๋ยวผมจะขยมโชว์ ดูนะครับ ไม่มีหล่นนะครับสามชั้นเนี่ยใช้งานง่ายมาก แข็งแรงมาก ดูนะครับ ขยมโชว์ไม่มีหล่นนะครับ ดูใต้ท้องเรียบๆเลยนะครับ สนใจติดต่อได้ครับที่เพจที่หนีบบล็อก by คำพันธ์เสาปูนนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด ห้า ห้า หก สาม นะครับ สนใจ inbox เข้ามาเลยครับ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามก็ได้ครับ ไม่ถูกใจไม่สั่งไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราให้ความรู้ไป โอเคนะครับผ่านนะครับ